สวัสดีครับวันนี้เราจะมานับเหรียญกันครับเหรียญ1บาทนะครับหนัก 30 กรัมหนัก 3 กรัมนะครับ3 กรัมนะครับ อันนี้ผมจะทำสูตร Excel ไว้นะครับว่า เหรียญ1บาทหนัก30 กรัมนะครับ หนัก 3 กรัมนะครับ3 กรัม แล้วก็ถ้า100 บาทนะครับจะหนัก300 กรัมครับ ก็จะได้จำนวน100 เหรียญครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เหรียญ1บาทหนัก3 กรัมจริงป่ะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปใกล้ๆ เหรียญหน่อยให้เห็นชัดๆครับ นี่ เพราะว่าเหรียญ1บาทนะครับ ผมจะหยิบมาสัก10 บาท เหรียญ1บาทหนัก3 กรัม โอเคครับ3 กรัม อันนี้ครับถ้ามูลค่า100 บาทครับ ต้องหนัก300 กรัม จะใส่ถุงนะครับใส่ถุง ลองชั่งดูว่า ถ้าหนัก10 บาทจะหนัก30 กรัมหนัก30 กรัมนะครับ ก็ ก่อนจะเฉียดเนาะจะเฉียด เดี๋ยวลองชั่งให้ดูใหม่ครับ โอเคก็ประมาณนี้อาจจะเหรียญอาจจะครบเดี๋ยวเรา ใส่เข้าไป100ครับ10 20 30 40 50 60 70 80 90 100โอเคครับ จะชั่งได้ประมาณ300 กรัม ก็ ไม่เกินนี้ครับ ก็ถือว่าถูกต้องครับประมาณนี้ครับ300 กรัม อาจจะเป็นที่ตาชั่งผมไม่ดีนะครับ หรืออาจจะเป็นที่เหรียญสกปรกมีน้ำหนักเพิ่มนะครับก็ ให้รู้ว่า เฉลี่ยแล้วเงิน เหรียญ100 บาท ครับมูลค่า1เงิน1เหรียญ1 บาท มูลค่า100 บาทนะครับ เป็น น้ำหนัก300 กรัม นะครับก็มีเศษๆนิดหน่อยครับ อาจจะเป็น307 308 309ประมาณนี้ โอเคเรียบร้อย